รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยช่อง9 M c o r HD ร่วมกับ Gesta Digital เสนอ Gesta Art Show สนับสนุนโดย Nissan X Trail ใหม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ g กสต้าอัพเชอ e r ค่ะผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็อยู่ที่นี่ละค่ะที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยโมฆาแบงคอกค่ะเพื่อชมนิทรรศการสุดอลังการนะะันิทรรศการนูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้เลยค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้พูดคุยกับ3ศิลปินไปเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ยมมีนัดต้องบอกเลยว่า เป็นหนึ่งในจตุรเทพของภาคเหนือค่ะจะเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่สรงเดจทิพทองค่ะสวัสดีครับพี่เดชสวัสดีครับโยบสวัสดีครับพี่อยู่แล้วต้อนเข่าเขารบแบบหนังจีนโอ้เขายาวคน้อพี่ทรงเดชทิพย์ทองค่ะต้องบอกว่าพอรู้พี่ทรงเดชอยู่ในพิธการนี้ยอดตื่นเต้นมากเลยนะพี่เพราะของพี่นี่แนวพระแนววัดใช่ครับใช่ครับใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้มาทําแนวนุษ ก็ถือว่าเป็นครั้งครั้งแรกเลยที่เขียนชี้เขียนเขียนใช่ไหมคะก่อนอื่นต้องถามว่ารู้สึกยังไงตอนที่พี่สุริยานะคะมาชักชวนว่าเนี่ยพี่ทรงเดชเนี่ยมาร่วมกันในครั้งนี้หน่อยก็จริงๆก็แปลกใจมากเหมือนกันว่าไม่ไม่คิดว่าสุริยาจะคิดถึงเราแล้วก็อยากให้เรามาร่วมงานครั้งนี้ค่ะว่าท่านู๊ตก็น่าจะเขาหน้าจะคิดถึงคนที่เคยเขียนลูกคนเป็นหลักนะคะแล้วอเขียนภาพนู๊ตมาก่อนอะไรนะก็ก็โทรมาหาก็รู้สึก ขทาทายดีครับ้ทาทายแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นจังหวะนะครับที่ที่พี่ก็ทํางานให้วัดสุธิพอดีก็ก็เป็นรูปที่คล้ายๆเป็นเป็นแนวประมาณเนี้ยแต่เป็นรูปรูปผู้ชายเป็นฟิกเกอร์เป็นผู้ชายอะไรเนะี่ยก็เลยก็เลยไม่ไม่ยากมากนะักเพราะว่ามันมันเป็นช่วงจังหวะที่เราทํางานในในคอนเซปต์ในแนวคิดนี้พอดีก็เลยก็เลยออกออกมาได้ รูปแบบของการเขียนภาพเปลือยในความรู้สึกของพี่ทรงเดชเนี่ยคืออะไรก็จริงๆก็ต้องในในความคิดของพี่นะถ้าบอกว่าภาพเปลือยก็ต้องแสดงสรีระรูปทรงของสิ่งที่ที่เรียกว่ารูปเปลือยนู้ดก็ต้องเป็นเป็นผู้หญิงก็ต้องตรงนั้นก็ต้องเป็น เป็นจุดเด่นต้องต้องนำเสนอออกมาให้ให้ให้คนเห็นให้ได้แต่ในลักษณะมุมมองหรือทัศนะหรือตามแบบฉบับของเราว่าเราจะจะนำเสนออะไรแล้วให้ผู้ชมได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับงานเรานะ,ะจุดหลักก็คือต้องต้องเห็นนะต้องเห็นหนู้ดอะต้องเห็นผู้หญิงเปลยในในความคิดของผมนะถ้ากำหนดหัวข้อมาแบบนี้อันดับหนึ่งจุดจุดเด่นก็ต้องก็ต้องเป็นนู้ดแหละครับะจะเป็นอื่นไ,ไม่ได้อย่างผลงานชิ้นนี้ที่จะเห็นเนี่ยข้างด้านใน ถ้าเกิดคุณจะเห็นนะเป็นเงานะคะคุณผู้ชมจะเห็นที่อยู่ซ่อนอยู่ข้างหลังที่เราไม่ไม่มองกันเราจะติดเฉพาะเฉพาะข้างหน้าเห็นว่าอ๋ออันนี้เป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชายอันนี้เป็นคนนั้นคนนี้แต่จริงๆแล้วคนเราก็คือธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่ที่อยู่ด้านในทั้งสี่ก็คือดินก็คือช้างช้างดินช้างนะคะน้ำก็น้ำพญยานาคนะคะลมนกแล้วก็ไฟก็คือเป็นเสือเป็นเสือนะคะซึ่งธาตุทั้งสี่นี้รวมกันแล้วก็เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็เก็เรียกว่ามนุษย์<ภ>เมื่อแยกออกจากการขาดธาตุใดธาตุหนึ่งก็ไม่ได้ถ้าดูภาพนี้จริงภาพนี้ก็คือภาพวาดภาพวาดก็คือเส้นเส้นสีที่ผูกกันแต้มลงไปก็ไม่ได้เป็นเป็นคนอยู่ดีใช่ไหมเป็นแค่แค่เส้นสีที่มันประกอบกันแล้วดูแล้วเราสมมุติว่ามันเป็นคนแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นคนแต่เมื่อมองข้างในมันก็ไม่ใช่คนแล้วถ้าถ้าลึกลงไปที่ที่แสดงเห็นด้านหลังก็คือตัวเราเนี่ยก็คือเป็นแค่ ดินน้าลมไฟก็เหมือนก็เหมือนภาพวาดน่ที่เราเราสมมุติกันเองเท่านั้นเลยว่าอ๋ออันนี้ภาพอนาจารภาพคนเปือยภาพผู้ผู้หญิงสวยผู้หญิงดูไม่สวยผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งแล้วเราเราสมมุติกันขึ้นมาเราใช้ประสบการณ์ในการตีความใช่ครับแต่เราไม่ได้พูดถึงแก่นแท้ของความเป็นธรรมะคือธรรมชาติใช่ครับที่ขึ้นมานะคะภาพหนึ่งภาพคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมได้มาชมจริงๆนะคะมันเต็มไปด้วยเรื่องราว แล้วนี่แหละสำหรับโยนนะบอกสเสน่ห์ของงานศิลปะไทยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ที่การตีความมันอยู่ที่เรื่องราวทุกๆเส สายทุกๆเนื้อหาที่แฝงลงไปถ้า,ถาเราดูงานให้อย่างสนุกอะค่ะอย่าดูแค่ซวยๆอะโอเคแต่ไปดูว่าศิลปินเขาต้องการถ่ายทอดอะไรและนั่นมันจะทำให้เรารู้สึกสนุกสนานกับการชมงานโดยเฉพาะการชมงานศิลปะไทยถึงบอกว่าถ้าได้มาชมนิทรรศ,ศการนี้เอย่ยวว่าต้องให้เวลาเยอะๆและให้ดูภาพแต่ละภาพและก็จะได้ซูมซับในทั้งเนื้อหาในความงดงามที่เราจะได้เห็น เห็นทางทัศนศิลป์ได้เห็นปัญญาสร้างปัญญาให้เห็นให้กับเราสร้างความรู้สึกประทับใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังก็ต้องขอขอบคุณพี่ทรงเด่นมากมากเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะแต่ในช่วงหน้าค่ะรู้จักนิดในนี้เขามีศิลปินฝรั่งอยู่คนหนึ่งวอลสติโนมาจากอิตาลีเลยค่ะคนนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะปกตินะคะรับจ็อบเล่นหนังค่ะ มีวาดรูปแต่จะเป็นยังไงนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะตัวเราเนี่ยก็คือเป็นแค่ดินน้ำลมไฟก็เหมือนภาพวาดน่าเราสมมุติกันเองเท่านั้นเลยว่าอ๋อผู้หญิงสวยผู้หญิงดูไม่สวยเราสมมุติกันขึ้นมา แเราบูดเหงากันเมอหมอยที่เห็นเมา่นี่ไม่มีพูดเรื่องศิลปะเลยค่ะเรื่องกินลปนเลยนะใช่สาระไม่มีะเราสองคนพวกสาระไม่มีแน่ตาดีที่สุดนะคะอาจารย์วรสันต์สุภาพนะคะชื่อในวงการวรสันติโนสวัสดีครับสวัสดีนะคะวรสันติโนนี่คนเรียกพี่วรสันติโนเลยนะคุณคิดว่าพี่เป็นลูกครึ่งจริงๆอ่ะครึ่งอิตาลีเออไม่อยากเปิดเผยเลยว่าโโอ้หพี่เป็นอิตาเลียนแล้วเนี่ย นี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บริษัทเนี่ยที่ผมเนี่ยที่พี่เนี่ยได้คอนเซปต์มาว่าเรื่องนู้ดเนี่ยโอ้โหแบบอยากเขียนมานานจริงๆก็เขียนอยู่แล้วไม่ใช่อะไางเางแต่ว่าไม่ได้โค้ดอัพขนาดนี้ไม่ได้โค้ดอัพขนาดนี้ว่าเจาะเฉพาะเรื่องความงามของผู้หญิงแล้วชื่อเรื่องนี้ชื่อหัวข้อชื่องานว่ายิมสยาม ยิ้มสยามเนี่ยคือประเทศไทยคือไทยแลนด์แลนด์เนาะสมัยใช่ไหมเท่าที่นึกได้มีอยู่สามคนที่นึกได้มีปุ๋ยพรทิพย์ปุ๋ยพรทิพย์พี่เบยเออพี่ปุ๋ยอ่าที่เป็นมิสอ่ามิสิย universal อ่าค่ะนางงามจักรวาลอ่าอาค่ะแล้วก็มาปุ๋ยพรทิพย์แล้วอีกคนที่นึกขึ้นได้คือโยธกา คือจริงๆคือจริงๆนี่โยไม่ได้ชมต่อหน้ากล้องนะโยเป็นคนที่ยิ้มสวยมากแล้วตอนที่ที่โยได้ตําแหน่งนะรู้ว่าเอ้ยยิ้มสยามนี่มันเป็นตัวแทนของตัแทนทั้งนึงคนอื่นเนี่ยเขาทางานจักรวาลนี่ราชินีช้างก็คือความงามใช่ยิ้มเลยล้วคิดว่าไอไอความงามผู้หญิงตรงนี้มันสามารถที่จะบอกบอกให้กับผู้หญิงทั่วโลกได้ว่าคือคนไทยยิ้มเมื่อไหร่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มีโซบิตไม้ยิ้มดิยิ้มด้วยความจริงใจต่างประเทศมาเสร็จประเทศไทยหมดแหละใช่เพราะว่าเรายิ้มเยอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราเราเรามีโซวิตไม้เรามีความรู้สึกว่าเราเราเทคแคร์เราเราเราบริการคนทั่วโลกเราสึกว่ารายการการยิ้มของคนไทยนี่แหละเสน่ห์ใช่ใช่พี่ก็เลยเอายิ้มมาอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมเดินมาดูยิ้มเหมือนน่ะเดี๋ยวก่อนนะพยายามส่องยิ้มอยู่เนี่ยพี่ือยิ้มแต่ละคนก็เหมือนกันแต่ว่าคือตั้งชื่อว่า ยิ้มสยามยิ้สยามอยากอยากให้ทุกอย่างในงานเนี่ยมันมันเต็มไปได้วยความสุขอ,อย่างงานเนี่ยมันมี ในคอนเซปต์พี่ก็จะมีหนึ่งเดียวในโลกอยู่อย่างว,วัดพระแก้ววัดพระแก้วน้ำยามยาค่ะนิ้มจุนเลยค่ะแล้วความงามที่มันเป็นมันบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นไ h a i l a n d Land of Smile คือ,คคอยิ่มสยามคือจะบอกคุณผู้ชมว่าปกติแล้วเนี่ยผลงานของพี่เนี่ยจะว่าเหลือเอี้ยมจุนใหญ่ๆนะคะแต่ว่าข้างในก็จะมีวิถีชีวิตนะคะ<ช>ของคนอยู่ในนั้นซึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการภาพสังวะของการอาบน้ำของผู้หญิง คือตอนนี้นะคือพี่เกิดมาในยุคนี้ในในเรื่องของเรือเนี่ยมันเป็นเรื่องของคือตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยจะดำรงชีวิตยอยู่ในน้นนำพยาทุกวันเนี้ยมันหายากมากแต่พี่เป็นคนสมัยเนี่ยสิ่งที่พี่นำเสนอก็คือว่าอย่างจีติงชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอน แล้วไม่ได้นอนแล้วทุกอย่างก็จะมีความสุขแล้วหนึ่งเดียวในโลกอยู่ในนี้เยอะครับค่ะนอกจากาชิ้นนี้นะคะเราก็จะขยับขยับขยับนะคะมาอ่ามาชิน้นนี้อ่า นะคะเราจะเห็นมันเหมือนกับโลกที่มันเป็นเฟร,รมกลมๆมันมีความหมายเลยพี่<ห>ความความหมายความหมายของพี่คือว่ามันโลกมันทุกวันนี้มันแคบลงค่ะแม้กระทั่งโควิดนี้รับสร้างมาทั่วโลกค่ะ,คะมันแคบลงมันเป็นวงกลมมันเหมือนโลกของเราโลกของเราก็คือว่ามันไม่มีโค้ชของใครค่ะทุกคนมาแค่ชั่วคราวแล้วก็จากไปค่ะวงกลมนี่คือ หมายถึงโลกของเราค่ะ,ะแล้วก็ประเทศไทยยิ้มสยามเป็นหนึ่งในโลกที่เราบ่งบอกว่าเรามีรอยยิ้มที่น่ารักตอนรับแขกบ้านแขกเมืองทั่วโลกค่ะอันนี้ก็คือผมไม่ผมไมคมม ค่ะนี่นี่ควยไปบาดเลือดสิบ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 เลยนะคะจั <c oughs> ง่งจั่งร้อยหนึ่งเล่นพันหนึงน่งเลนพ่คราวนี้ว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นคอนเซปต์แบบนี้อีกไหมครัาง,งานของพี่อ่า <c oughs> ไม่ไม่รับปากอะไรทั้งนั้นครับเพียงแต่ว่าก็รู้สึกว่านี่เป็นแค่เริ่มต้นของงานชุดนี้ค่ะก็จะว่าเหมือนติดลมแล้วค่ะหน้าที่ต่อไปคือต้องหานางแบบหาน้องๆมาถ่ายแบบค่ะก็คิดว่าน่าจะมีชุดชุดชุดนี้เพราะว่าเพิ่งทำแค่สองชิ้นเองอ๋อมีหน้าจะช่วงหลังแถวไปเห็นไปเดินแถวมหาลัยบ่อยเพราะเรื่องนี้เหรอเอาไปะ ต้องถามพี่นิดนึงนะคุยออกับกล้องหน่อยนะว่าสําหรับพี่แล้วเนี่ยนะคะภาพคําว่านู๊ตนะคะในสายตาในความคิดของพี่คืออะไรคือนู๊ตนี่คือจริงๆแล้วมันมีความงามี่มันมีตั้งแต่บรรพรุรุดตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเขาก็แกะหินเป็นความงามเป็นวีนัสเป็นเดวิดเป็นอะไรเงี้ยคือแล้วกระทั่งแม้ในหลักสูตรการศึกษาของเราเรียนศิลปะปเราจะมีวิชาเขียนนู่ะไม่ใช่วิชาอนาะจา์นะฮะวิ คือเป,เป็นความงามความงามขคอนเเป็นธรรมชาติคความงามที่มันเกิดจากศรลระในแต่ละยุคในแต่แต่ละสมัยก็ไม่เหมือนกันค่ะงานศิลปะที่มันเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับความงามศรลระเนี่ยผมว่ามันแตกต่างจากอนาจารค่ะงานศิลปะ,ะที่มันเป็นอาร์ตเนี่ยมันเกิดจากศิลปินที่เขาเห็นความงามของ ของเพศนั้นเพศนี้ส่วนของผมนี่คือผมเห็นความงามสริละรอยยิ้มผิวที่เต็มไปด้วยความรู้สึกว่ามันสมบูรณ์ในในสตรีเพศเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงการยัว่วยุอารมณ์ทางเพศตรงไหนเราทําให้ออกมาเนี่ยรู้สึกว่านี่แหละคือมันเป็นความงามที่ทุกคนทุกคนหลอยู่กับมันแล้วก็สัมผัสว่านี่คือเป็นความงามที่เป็นศิลปะไม่ใช่ภาพอนาจารไม่ได้ยั่วยุอารมณ์ทางเพศต้องแยกให้ออกค่ะมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันบางทีเนี่ยลูกไม่กี่ลูกคุณก็ เสืออารมณ์ทางเพศได้แล้วแต่ภาพเขียนศิลปินก่อนจะมาเป็นรูปเนี้ยขั้นตอนมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายก่อนจะคัดนางแบบท่าไหนสวยไม่สวยตรงไหนถึงจะดูกลมกกืนคนต้องทุกคนต้องมาพิสูจน์ฮะแล้วจะให้คำตอบจากตัวเองว่าศิละปะอนาจารคือตรงไหนค่ะโอ้โหสุดยอดเย้ก็ได้ไหมก็ได้ไม่ได้ท <ผม S 1> ี่เล <c oughs> <c oughs> คุณวรสานเนนะคะเพราะว่าทำไมพายโยติดใจอีกหนึ่งศิลปินปกติเห็นเขาแต่วาดงานไทยนะคะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาวาดนูสิโรนโอ้ผมไม่เคยเห็นน่าสนใจมากน่าตนใจไปดูนะไปดูมาแล้วเพราะฉะนั้นนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะทุกคนต้องมาพิสูจน์คะเราจะให้คำตอบจากตัวเองว่าศิลปะับอนาจารคือตรงไหน นั่งดูกล้องดูกล้องมาแล้วค่ะเ<า>ขาต้องรังการพสมนาการเกสตาอาร์เจอร์ค่ะเมื่อสักครู่ก็กลับสนทนานะคะอยู่กับคุณศิโรดนะคะเพราะว่าทําไมไหมเม้าไบไม่ช่วงที่แล้วกับวอร์ซาดิโนบอกว่าชอบมาก คนเขียนงานไทยอะไรที่ออกมาที่แบบงดงามมังมเรืองได้ขนาดนี้อันนี้นี่เป็นครั้งแรกของคุณสิโรจน์หรือเปล่าคะเป็นเป็นครั้งแรกที่เขียนรูปทรงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นป,ปกติจะเขียนเป็นงานแบบไหนปกติจะเขียนเป็นงานเหมือนภาพจิตรกรรมไทยเลยเ่ะเนเล็กๆแล้วมาประกอบกันเป็นภาพขนาดใหญ่ค่ะคราวนี้ว่าตอนที่ได้รับการเชิญน,นะคะจากคุณสุริยาพันธลักษณ์เป็นยังไงบ้างให้มปร่วมงานนี้สมมติตอนแรกโทรไปครั้งแรกกรี๊ง บอกว่าพี่พเองนะพี่แบบเชิญร่วมร่วมแสดงงานงานนูทด้วยกันอุ้ยเอาแล้ว่งานนูดเราไม่เคยเขียนนูดมาก่อนแต่เคยเขียนเป็นภาพไทยเพราะนางฟ้าเทวดาต่างๆหรือพระแม่ธรณีก็ตามมันเป็นนูดแต่เป็นนูดแบบไทยที่ดูแล้วยังเราชินเพราะเราอยู่กลุ่มเดียวกันเราอยู่กลุ่มจิตรกรไทยจิตรกรไทยเ,เราเราก็จะชินแบบนั้นแต่ว่าอะไรที่พอเป็นนูดปุ๊บเนี่ย ทำไงดีแต่ว่าเราอยากทําชุดใหม่ๆที่ดูแล้วเนี่ยว่ามันต้องประทะตามากขึ้นก็เลยลองลองโคดอัพขยายให้มันใหญ่ขึ้นก็เลยได้เป็นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกเลยครับหลังโควิดที่บอกหลังโควิดนะคะโควิดภาพผลงานชิ้นนี้เห็นเท่าที่ดูเนี่ยมีการรวมกันของงานศิลปะไทยและก็ตะวันตกถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆในในงานชุดกันก่อนเนี่ยผมมีอยู่แล้วคือทั้งทั้ง ศิลปะไทยศิลปะตะวันออกตะวันตกมาผสมผสานกันอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเขียนตะวันตกตะวันออกผสมกันตั้งแต่สมัยผมเรียนเปียโทแล้วครับก็เพราะว่าอาจารย์ชรุดแนะนําว่าอ้จริงๆเราชอบอะไรก็ใส่ไปเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นเทคนิคเราแล้วเวลาเผยแพร่หรือว่างานออกสําเร็จออกมามันเป็นศิลปะไทยเพราะว่ามันเชื่อมด้วยทองคค่ะ ความเป็นทองนี่แหละที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของงานศิลปะแบบไทยภาพนี้เนี่ยเห็นบอกว่าชื่อเรือปันสุขมาจากอะไรคุ้นๆเหมือนตู้อะไรสักอย่างหนึ่งเลยใช่ครับจริงๆเนี่ผมก็ได้รับอิทธิพลคำว่าตู้ปันสุกนะแต่จริงๆแล้วทํายังไงให้หลังโควิดเนี่ยได้ได้รับสุนทรียะจากงานศิลปะก็เลยี่คิดถึงตู้ปันสุกจะทำงไงให้ตู้บันสุกของเราเนี่ย มันเป็นรูปทรงที่มันไม่ใช่ตู้ค่ะก็ะเลยออกมาเป็นเรือ,อที่นำความสุขให้กับคนดูได้รับชมความงามในหน้าศิลปะครับเรือนของผมนะเป็น,นเรืออุดมคติสัมปราซส่วนใหญ่นะครับก็คือ,อ ดีไซน์รูปทรงขึ้นมาใหม่ะนะฮะแต่เรือเรือตรงนี้ก็จะเป็นเรือเรือเหมือนนําความสุขมาให้เรือฝันฝันหน่อยอนาคนเราส่วนใหญ่ฝันเนือต้องมีปีกิีไดโนนีน่นแมะครับอยากจะให้พูดถึงงานนู้นในจิตกรรมไทยเพราะว่าปกติแล้วเราทำงานจิตกรรมไทยอยู่แล้วนะคะ,คะนิดนึงค่ะ,ะถ้าเป็นงานนู้นเงานจิตกรรมไทยเนี่ยจริงจ ตั้งแต่ผมเริ่มเรียนหรือเริ่มเริ่มศึกษากับงานจิตกรรมไทยเนี่ยมันดูไม่เคอะไม่เขินเลยนะครับเพราะว่ามันด้วยคนช่างโบราณเนี่ยเขาได้รลังสรรแล้วก็คิดมาแล้วว่าด้วยเส้นด้วยค,ความความแบนอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันกลืนไปกับภาพจิตกรรมแล้วมันไม่ไม่ไม่ชัด แจ้งกันไปชัดเจนกันไปว่านี่มันคือส่วนเว้าส่วนโค้งนะข,<า>ของผู้หญิงนะอะไรคร<า>ับแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นภาพจิตกรรมไทยสมัยปัจจุบันเนี่ย<า>ออด้วยด้วยอิทธ,ธิพลตะวันตกเข้ามาเนี่ย<า>มันทําให้มีความชัดขึ้นของรูปแบบอะไรน,นะรมันก็คือวิวัฒนาการก็เริ่มเปลี่ยนไปงานศิลปะก็ต้องพัฒนาเปลี่ยนไปเลยครับเราถ้าเราจะบอกได้ไหมว่าอันนี้เราคือแฟนตาซี เป็นแนวแฟนตาซีแบบไทยอ่าได้ครับเป็นแนวแฟนตาซีเป็นเซอร์เลิสแบบเซอร์เิสแบบไทยต้องถามหน่ยว่างานชิ้นไหนที่รู้สึกประทับใจในเัศกาลนี้มากโอ้ถ้าผมประทับใจผมก็คงเป็นงานของอาจารย์ธงชัยอ๋อก็คืองานอาจารย์ธงชัยเนี่ย มันมันได้ทั้งเรื่องความเป็นแมสเห็นรอบด้านค่ะมันเป็นเรื่องที่อะไรนะที่ชิ้นงานนางนกเงือกนางนกเงือกค่ะเป็นรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับรักเดียวใจเดียวคนเดียวตั๊บเดียวไม่ใช่คนเดียวยาวนาไม่เอาทไมเอานิสัยตัวเองมาพูดไม่เข้าใจนะคะเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับงานชิ้นนี้ต้องถามว่าถ้าคนมาดูอยากให้เขาได้อะไรกลับไปสําหรับนิทรรศการนี้ เทศกาลนี้คือผมไม่อยากให้ปิดกั้นปิดกั้นความคิดของศิลปินที่จะทอดบางครั้งศิลปินก็จะถ่ายทอดในมุมมองของศิลปินถึงเรื่องเรื่องน้ตนะฮะแต่ว่าเราจะไม่ได้ถ่ายนอดในเรื่องความรายะเดเรื่องเวลาพูดถึงนู้ก็จะพูดถึงอนาจารย์อย่างนี้ไม่ต้องการให้ให้คนดูได้มานึกถึงแบบนั้นเรานึกถึงดูในแง่มุมและแนวความคิดของศิลปินให้ให้ให้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้องบอกว่านิทรศการครั้งนี้เป็นนิทรศการที่อีกหนึ่ง,งความยิ่งใหญ่หลังจากโควิดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้จัดงานเองก็มีความตั้งใจไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองก็มีความตั้งใจและมากกว่านั้นอยากจะเปลี่ยนทัศนคติของคนบางบาง,บางคนนะคะที่ยังเข้าใจว่านู้ดจะต้องคิดถึงความอนาจารมันไม่ใช่ค่ะ,คะมันมีมากมายหลากหลายการเปิดมันมีมาเป็นโอ้โหตั้งแต่ ภาพมีงานศิลปะมีตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกนะคะก่อนประวัติศาสตร์โลกตั้งแต่วีนัสวิลินดอฟก็เปื่อยใช่ครับถูกไหมคะดังนั้นความงามต่างหากที่เราต้องการนําเสนอใหะศิลปินนะคะและที่สําคัญรู้สึกปลื้มใจได้เห็นผลงานของคนไทยเก่งๆนะคะทีนีก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครคุณสิรนลนะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัทคาเทอเ l ียนส์ค่ะขอขอบคุณมิสตาคินิกค่ะขอขอบคุณนะคะสีอาร์ติสติกค่ะขอขอบคุณนะคะซันชอปนะคะ กรอบรูปนะคะและอย่าลืมนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่สำคัญต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ค่ะที่ โมฆ่าครับพี่แมพันธุ์ถิอไปัติหยลุ่มสมัยนี่นะคะต้องขอขอบคุณโมฆ่าด้วยนะคะและที่สําคัญต้องขอขอบคุณศิลปินทุกคนนะคะอย่าลืมคลิกไลฟ์แฟนเพจของรายการเกสตาอาร์ชอนนะคะแล้วก็ติดตามผลงานศิลปะดีๆนะคะในเกสตาอาร์ชเมลิเป็นแฟนเพจนะคะเราจําหน่ายงานศิลปะส่วนหนึ่งนะคะของการจําหน่ายงานศิลปะนี้นะคะรายได้ที่ได้มาไปสมทบทุนมลริธิช่างเถอซึ่งเป็นมลริธิที่จัดตั้งขึ้นมานะคะเพื่อมอบเงินรายได้นะคะให้กับทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาศิลปะที่เรียนดีแตกขาดแคลนทรััย์แตต่้งใจ สี่ปีในอนาคตค่ะวันนี้นะคะโยและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะคือวิวัฒนาการมันก็เริ่มเปลี่ยนไปงานศิลปะก็ต้องพัฒนาเปลี่ยนไปเรื่อยครับ